ดวงสมพงษ์ จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณก็ซ้อมมาตลอดตั้งแต่
ก็คือปิดโควิดก็อยู่ค่ายอยู่แล้วไม่ได้ไปไหน
เรื่อง อยู่ค่ายตลอดครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองครับปีนี้ยี่สิบสาม
เราสูง สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักก็ปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบห้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าฝีมือก็ได้
อืมแล้วของเรานี่ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับมรดกเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็น่าจะเดินครับมาเดิน
อืม แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
น่าจะฝ่ายตั้งรับไปก่อนครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะเพราะเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตรเมืองนนท์อยู่แล้วใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ครับ ครับ ก็มีหนึ่งล้านเล็กขึ้นมหาชน
ก็คือพวกในค่ายเลย
ครับ
พวกตัวใหญ่ช่วยๆกันนะเนาะ
ครับ
อย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ วันนั้นต่อยเป็นไงวันนั้น
อตก ชนะจรวดศึกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยร้อยสามสี่
ก็เวทนี้เลย
ครับ
แต่เมื่อกี้สอบแล้วเกินอยู่ประมาณ
จุดแปด
จุดแปดไม่มีปัญหาเนาะก็คือมาขยับร่างกายหน่อยนึง
ครับ ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่หน่อย
ครับก็ฝากพี่น้อง แฟนมวยทุกคนก็ช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ